ไปนับเมมโมรี่นะแอบมองในเนี่ยมันเห็นเนียน
กู
นะครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนหาเกมมา
ใช่กูก็อยู่ไกลๆ
วันนี้เราจะซ่อนให้เนียนที่สุดเลยนะ
ต้องย่อด้วยนะต้องย่อด้วยนะ
ก็ไม่เห็นชื่อใช่ไหมครับผมรู้แล้ว ผมมีที่ที่เนียนกว่านั้น เอาเลย
โอเค
หากูให้เจอแล้วกัน เจอไหมเจอไหม หากูไม่เจอแน่
กำลังไปหา รู้มึงอยู่ที่ไหน มึงมีน้ำใช่ไหมมึงเดิน
ไม่บอก
น้ำกระแสนี้มันแรงมาก รู้มึงอยู่ไหน
ไม่บอกเล่นซ่อนหาไม่มีการบอกว่าคนที่เล่นซ่อนอยู่อยู่ไหน เอ้ ใครเบื่อก็ ออกจากคลิปนี้เลยก็ได้ครับเพราะเราเล่นซ่อนหากัน
ใช่แล้วรีบตอนหากันอยู่
มันอาจจะนานหน่อยของการซ่อนเพื่อให้คนที่หามาเจอเรา แนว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 
มึงเห็นชื่อกูไหม
กูเห็นชื่อมึงแต่มึงไม่เห็นชื่อกู
ตัวมึงโยง
หมาตามติดตูด
จังโบ
มันจะหา
ห้ามสนห้ามอะไรนะ
เจอไหมเนาะโจทย์เนี้ย
อะไร
ไม่ได้เลย
ห้ามพูดกับใคร ต่อบล็อกเพชรกันไปก็ได้
ไอ้เหี้ยขี้โกง โกงขี้โกง ไม่ได้อยู่ตรงนี้
1 2 3 4 5 1 2 4
ไม่มีทางเห็นกูหรอก ไม่จะตอบเพชร
รู้มึงอยู่ที่ไหน
ไหน
รู้มึงขุดปักดินใช่ไหม
ไม่ใช่ เขาเดี๋ยวเขาจะใบ้ให้นะ เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง
ฮะ
เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง
มีสองคำใบ้โอเคไหม
เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีก้อนหินรวมกับหญ้า
มีก้อนหินลมกับหญ้า ที่มีก้อนหิน
กลางน้ำ
เฮ้กูรู้แล้ว ก้อนหินลมกับหญ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่กระป๊อก
<laughs> อาจจะได้ไงวะมา เดี๋ยวเขาขอเป็นคนนั่นบ้างคนนับ
แม่
เฮ้ยเป็นคนนับแล้ว
ไปนับนะ
เออไปก่อน
เดี๋ยว ถ้ามันมีหมาหลอกกูกินเกิน
ไหน
นับนะ
นับอยู่ ซ่อนยัง ซ่อนอยู่เหรอ
กำลังซ่อน
อยู่นะ ใบด้วย
อยู่ที่เกาะใหญ่ๆข้างๆเกาะเล็ก
อ๋อ ขอใหญ่ภาคไหน
เกาะใหญ่ข้าง
ภาคไหน น้ำเล่นแม่ง สีอะไรเกาะสีอะไร สีส้มใช่ไหม
ไม่ใช่ มีสองคำใบ้ก็คือเกาะใหญ่ๆข้างๆเกาะเล็กๆ
สีเขียว สีเขียวใช่ไหม ที่มีต้นไม้ใช่ไหม เอาละรู้ละอะไรอ่ะสามารถดูป้ายชื่อได้ และกูก็รู้ว่ามึงอยู่ไหน อ้าว เด้งสเปโร่ เออนี่ใช่ไหม ไม่ใช่
เห็นตรงไหนแกรู้ไหม
ไหน อ๋อเห็นหมา กูเห็นหมา เป็นหมาปริศนา ฉันรู้ว่าแกอยู่
ก็มึงเล่นพ่อหมาแมวกูนี่แหละ
ไหนวะ ที่บล็อกซ้ายนั่นใช่ไหม พอบล็อกซ้ายเคยมี นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> โอ้ย กัดกูน้ำพี่อะไรวะเนี่ย <coughs> จุกมึงจะตีกูให้หมากัดทำไมอะกูออกแม่งแล้ว
ขอโทษ เข้ามาใหม่ก็ได้เนี่ยกูไม่ทำอะไรแก กำจัดหมา
มึงตีกูหมาก็กัดกูอีกดิ เปิดมาสเมียงค่ะ
ต้องห่วงเขาจัดการให้แล้วนะ
น่าจะเปิดมาสเมียงทางเดียวเลยวะ
ฮะ
เปิดมาสเมียงทำไมวะ
กูอยากเปิดอ่ะมันดูแค่ถ้ามีซอมบี้อ่ะ
เอ้าถ้าเราจะกินอะไร
ฮะ
กินเนื้ออะไรกินเนื้อหมา
มีเนื้ออยู่
เฮ้ยหมาจะกัดกู
เอ้ยมาซอมบี้มา หมากูจัดการให้แล้ว
รวมใส่
เนี่ย
มาตาจะมองนับ
มันก็มีข้าวเนี่ย
ตาจะมองนับ
ข้างๆบ้านเอ้ยไม่ต้องเล่นแล้ว เล่นเอาชีวิตรอด
ตาจะมองนับ
เคยกูจะนับในบ้านนะ หนึ่ง สองห้ามลืมเลย สาม
เกาะเล็กๆมีก้อนหินผสมหญ้าผสมทราย
สี่ เล็กๆมีผสมยากผสมทราย
กลางน้ำเหมือนเดิม
แล้วจะมานับ
กลางน้ำเหมือนเดิมนะ
เออตอนนั้นเหมือนเดิม หลายหลาย
ผสมทรายด้วยนะ หินผสมหญ้าผสมทราย
งานคืองานงานคืองานก็จริงนะ
มีเกาะนี้มีหินมีทราย แล้วก็มีหญ้า
กูจะเอาหมาเทคให้ไหม
เพราะว่าเราจบคลิปกันได้แล้วครับผมรู้สึกเบื่อแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ